สวัสดีครับวันนี้ทางร้านไพรัตโทรทัศน์เครื่องเย็นนะครับจะมาแนะนำอะไรสักนิดหนึ่งนะครับนี่ครับตู้เย็นใหม่ๆครับผม เอามีดไปแซะ น้ำแข็งออกนะครับ นี่ครับรูเบลเลอร์เทอร์เลยครับสองรูนะครับนี่สองรูครับ อย่าไปหาเที่ยวทำนะครับแบบนี้ มัน ต้องเสียเงินครับผม ตู้เย็นยังใหม่อยู่เลยนะครับ แต่เอามีดไปแทะนะครับ ทำให้น้ำยารั่วออกจากในระบบนะครับ นี่ครับผมตัวปรับอุณหภูมินะครับให้กดตัวที่สีเทาๆที่อยู่ตรงกลางของเทอร์โมสตาตนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ปรับอุณหภูมิให้ต่ำลงนะครับมันจะละลายน้ำแข็งอัตโนมัตินะครับ ให้ปรับให้ต่ำลงนะครับ แล้วก็นี่ครับป้ายเขาก็มีกำกับไว้อยู่นะครับห้ามใช้ไขควงให้ใช้มีดใช้ส้อมนะครับที่เข้าไปแซะนะครับเพราะว่า ช่องฟิต มันบางมากนะครับบางนิดเดียวนะครับ หาเที่ยวทำนะครับแบบนี้ครับเตือนไว้นะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเสียตังค์นะครับ น้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับนี่ครับผม มันจะเกิดปฏิกิริยานะครับถ้ารั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ มันจะเป็นสนิมครับเพราะว่าท่อภายในเป็นท่อเหล็กนะครับ จะเกิดอาการเป็นสนิมทันทีนะครับ ช่างนี่ทำยากมากครับผมต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทิ้งนะครับแล้วก็ลองล้างระบบใหม่นะครับอย่าหาเที่ยวทำนะครับเสียตังค์นะครับเตือนไว้ครับ ครับก็มาดูการวิธีการซ่อมนะครับ เราต้องตัดน้ำยาออกตัดระบบออกนะครับนี่ตัดท่อออกนะครับ แล้วมาเทน้ำมันดูว่าน้ำมันตัวนี้ยังจะเหลือเยอะไหมนะครับ นี่ได้เทออกมาแล้วนะครับ น้ำมันเหลือนิดเดียวนะครับ ช่างบางคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าน้ำมันยังจะเหลือไหมถ้าช่องฟิตรั่วนี่ต้องเทน้ำมันออกดูอย่างเดียวนะครับน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เหลือนิดเดียวนะครับ ถ้าขืนใส่ไปนะครับรับรองได้เจ๊งแน่นอนครับผม นี่ครับสองรูเราก็ปะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการไล่ระบบล้างระบบกันนะครับ นี่ครับดูน้ำยาที่ล้างนะครับ เอฟ สิบเอ็ด ครับผม ใสปิ้งขนาดนี้นะครับมาดูตอนที่เราล้างนะครับ ว่าจะ ดำขนาดไหนนะครับนี่ครับเราล้างออกมาแล้วครับน้ำยาที่ ท่อเป็นสนิมนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมดูนะครับ ดำปิดเลยนะครับ เพราะว่าท่อข้างในเป็นสนิมนะครับถ้าท่อ ถ้าช่องฟิตรั่วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกเครื่องนะครับกับสำหรับน้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับ น้ำมันเราก็จะเติมเข้าไปใหม่นะครับ น้ำมันตัวนี้เราจะเติมเข้าไปอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยซีซีนะครับถ้าคอมตัวเล็กนะครับ ถ้าเป็นคอมตัวใหญ่ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยซีซีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะครับ ที่เราจะเติมเข้าไปนะครับเราต้องเติมเช็คดูให้ดีนะครับ ช่างเนี่ย ตายมาหลาย คนแล้วครับนี่ครับขนาดเราล้างออกนะครับควันนี่คือเป็นควันสนิมนะครับไม่ใช่ควันน้ำยานะครับ น้ำยานี้ไล่ออกหมดแล้วนะครับแต่ว่าสนิมนี่ยังพังออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับ บางครั้งเราต้องใช้เวลาในการล้างนะครับ เพราะว่า สนิมเยอะมากครับท่อเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับผมดูคราบสนิมออกก็แล้วกันนะครับว่าสนิมด้านในเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับ นี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราเทน้ำออกแล้วนะครับคราบสนิมที่เป็นเนี่ยเยอะมากครับ ในการยุ่งยากในการซ่อมเนี่ยล้างระบบเนี่ยทำยุ่งยากมากครับน้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับ ให้ทุกคนได้รู้นะครับอย่าไปจิ้มนะครับ อย่าไปเอามีดแทะโดยเด็ดขาดนะครับนี่ครับเราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับผม เราไล่จนกว่ามันจะสะอาดนะครับ นี่ครับนี่เราล้างไปสี่ห้าหกครั้งแล้วนะครับน้ำยาหมดไปประมาณสองขวดแล้วนะครับมันก็ยังดำอยู่นะครับ นี่ครับเราจะต้องล้างให้ใสเสมอกันเลยนะครับเราถึงจะทำการเติมน้ำยา ต่อไปนะครับ ต้องล้างให้ใสสะอาดแบบนี้เลยนะครับถ้าเอาไม่ไหวจริงๆก็ต้องใส่แผงนะครับใส่แผงแบบนี้จบแน่นอนครับผมแต่ราคาสูงนะครับ ครับคลิปนี้ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านซ่อม ไฟรัดโทรทัศน์เครื่องเย็นด้วยนะครับเพื่อ เอาไปเป็นแนวทางได้ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมครับ